สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะทุกคน ลูกชิ้นบ่มีดอก ลูกชิ้นนั่นหมด เบิ่งไอ้น้ำพริกเผาเด้อนี่จ้ะ ไก่ใส่มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ ร้อนๆเลย มาแซ่บๆนำกันจ้ะ เอ้า บ่แม่นใส่น้ำมาหน่อยโพด น้ำลายไหล ผักก็บ่มีดอกจ้ะ ผักก็หาในตู้เย็นเอา โอ๊ย พู้นช้อน ไงใส่ตาซะล่ะ อืม พริก ลืมช้อนพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามานั่งบรรยากาศนอกบ้านได้ยินเสียงนกเสียงกา <laughs> จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่ <laughs> ก็สิเป็นสีมืดๆแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่า อั่น ไก่กางร่มพี่น้อง แดดเริ่มส่องแล้ว แดดส่องตา อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำส้ม เทใส่เลย นี่ ไม่ต้องอะไรมากมาย <laughs> บรรยากาศดีดีจ้ะทุกคน แต่ว่าก็แดด ก็เริ่มแดด อยู่ไกลเลยกางร่ม อืม แซ่บแซ่บบัดนี้ <laughs> อืม กางร่ม มีหมูพร้อม ปกติแดดก็บ่ทันได้มาฮอดดอกพี่น้อง ไก่อั่น กางร่มซื่อซื่อ ลมเย็นดีดี พู้นน่ะหมู อื้อ มีแคบหมูพร้อมเด้อจ้ะ นี่แม่นผัก แคบหมู เส้นหมี่ อืม ฮ่มดำ <laughs> มันก็เลยเป็นครึ้มๆแหมพี่น้อง มันบ่แม่นฮ่มสีขาวเนาะ กินผัก เสียงนกแจ๊บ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  ซี้ล่ะ ถ้ายามหน้า หน้าร้อน เริ่มเข้าหน้าร้อนก็มานั่งกินข้างนอกได้พี่น้อง ถ้าหน้าหนาวก็ต้องนั่งกินข้างใน เอฟซี ก็สิว่านั่งกินแต่หม้องเก่าแท้ มันหนาวเนาะพี่น้องหน้าหิมะ <laughs> อือ ถ้าเข้าหน้าร้อนแล้ว ก็พามาชมบรรยากาศนอกบ้านได้ จักหน่อยก็สิผักไก่ใหญ่ก็สิพาเก็บผัก ได้กินบ่บุล่ะหนาว <laughs> แซ่บแซ่บ โอ้ยเผ็ด พริกเผ็ดเผ็ด เฮ็ดกินง่ายง่ายจ้ะทุกคน คนเดียว ลูกก็บ่ทันได้กลับมาแต่โรงเรียนดอก บ่ค่อยลมปานใดพี่น้องเห็นบ่ต้นไม้นิ่งนิ่ง อืม แซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บคือเก่า ปกติสิมีนก อั่น ส อั่น ตัวใหญ่ใหญ่ อั่น สองตัวสีขาวขาวพี่น้องมาขออาหารเดะ ปีนี้บ่เห็นไปไสบุเนี่ย ยามมื้อเช้าเลาสิมายืนอยู่ต้นไม้น่ะ ร้องขออาหารแก๊กแก๊กเสียงดังดัง บ่ทันได้เห็นหมา ตัวใหญ่ใหญ่เดะจ้ะ สองตัวคือสิแม่นคู่ผัวเมียพู้นเดะ <laughs> บ้านนกน้อยน้อยน่ะ ติดอยู่ อั่น บ้านของเล่นน้องพอลลีน่าน่ะ มีนกมาวางไข่ทุกปีเดะจ้ะ เอ่อ มันสิรูน้อยน้อยจั่งซี้ นกน้อยน้อยสี อั่น เหลืองเหลืองมันสิบินจิ้วเข้าไป ไปวางไข่ บัดนี้พอตั้งแต่ลูกบินออกได้แข็งแรงซี้พี่น้อง มันก็หนี มันสิมาวางไข่อยู่นี่ รู้รู้ ร้องได้ยินเสียงร้องแจ๊ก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 อยู่ข้างใน สอง สองผัวเมีย <laughs> เว้ากันก็สิคือเรานั่นล่ะ บัดนี้จักหน่อยถ้าลูกเขาฟักออกจั่งซี้เป็นโตก็สิเที่ยวเข้าเที่ยวออกเดะ อั่น ไปหาอาหารมาป้อน ยามมื้อเช้านี่ไก่ต้อง เอ่อ ไปนั่งเฝ้าเด้อพี่น้องระวัง เพราะว่าบ้านไก่มีแมวเนาะ บ้านไก่มีแมวสามตัว ก็ไปไล่แมว ย้านแมวโดดคุบ <laughs> พอแต่ลูกเขาแข็งแรงบินได้น่ะ เขาก็สิไปอยู่หม้องใหม่ อันนี้คือเขาหาหม้องวางไข่ทุกปีเดะ แต่ไก่บ่รู้ว่ามันเป็นครอบครัวเดิมหรือเปล่า <laughs> สัญชาตญาณเขาเนาะ เขารู้แหม รูน้อยน้อยน่ะ บ้านน้อยน้อย แต่กี้ตอนเช้าไก่ อั่น สิเอา อั่น ซื้อเม็ดอันนั้นแหมพี่น้องมาให้ ไอ้นก เบิ่งน่องไก่ มาให้นก แล้วก็ขนมปังที่เรากินเหลือน่ะ เราก็ให้นกพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวนี้ไก่บ่ให้ตั่ว เพราะว่าหยัง ถ้านกมาจั่งซี้แมว แมวบ้านไก่คุบ เหลือโตน ก็เลยเซาให้อาหาร แมว แนวแมวมันไวเนาะพี่น้อง แต่เหลือโตนไก่เห็นเทื่อ เทื่อหนึ่งแต่พู้นล่ะไก่เลยเซาเอาอาหารให้ บ่แม่นคาบมากินเดะพี่น้อง กระโดดคุบคาบ คาบมาให้เรา นกร้องอยู่จี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ อั่น บัดนี้เลาก็ดีที่ว่าเห็น เห็นก่อนนั้นนะ เลา เลาบ่ทันได้ตาย ไก่ก็เลยเอาไปไว้ในบ้าน เอาไปใส่กรง ใส่กรงแมวไว้ <laughs> ปัวเลา จน จนเลาออกมาเลาบินได้ เลาสิ โอ้ย เลาดีใจ นกตัวบักใหญ่ แต่พู้นล่ะ ไก่ก็เลยเซาเอาอาหารให้นกนอกบ้าน บางเที่ยไอ้เศษข้าว เศษไอ้ขนมปังเรากินเหลือเนาะพี่น้อง เสียดาย บัดนี้ลืมว่าเจ้าของมีแมวบัด แมวมันมักเล่น เขาบ่กินดอก เพราะว่าเขา เขา แมวบ้านอันนี้กินแต่อาหารพี่น้อง บ่กินข้าว บ่กินปลา บ่กินหยัง ปลาที่วางไว้ตัวเท่าแขนเนี่ย ขนาดเอาให้กินนี่ย่างมาดม ย่างหนีเฉยเดะ <coughs> บ่มีกิน เป็นนำเราเลี้ยงอาหารเขามาแต่น้อยน่ะ เขาสิกินแต่ แต่อาหาร อาหารของเขา หือ ไก่ก็เผ็ด <coughs> กินฟ้าวบ่ได้เทิงเผ็ดเทิงร้อน อากาศดีขนาด ได้ยินเสียงนกแจ๊บแจ๊บแจ๊บ โอ้ ไก่เผ็ด ต้นหอมก็บ่ได้ใส่เดะเนี่ยจ้ะ ปลูกอยู่ <laughs> ปลูกอยู่กำลังงามกำลังใหญ่ ถ้าน้ำแข็งบ่ตกลงมาอีกก็รอด พามานั่งเล่นชมบรรยากาศนอกบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นั่งแต่อยู่ในบ้านหลาย แต่กี้ก็ได้ พู้นน่ะ ลมเย็นดีดี ผู้ใดโทรมา หึ ลมเย็นดี เย็นสดชื่นนะพี่น้อง เย็นแบบ เย็น เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เย็นอยู่นี่ เย็นสดชื่นเดะ เย็นมีแรง บรรยากาศบนเขา บรรยากาศบริสุทธิ์ บริสุทธิ์อีหลีพี่น้อง บรรยากาศบนเขา เย็นมีแรง อืม สิเอามือจับซะเนาะ <laughs> น่องไก่ น่องเดียวก็อยู่แล้วไก่อะ บ่ค่อยนั่นปานใด อืม เผ็ดเผ็ด คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้ล่ะ ลืมเอาน้ำมา คลิปนี้ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่แหน่เด้อจ้า มื้อนี้พามานั่งนอกบ้านพี่น้อง <laughs> ไก่เอาให้มองห่มกางร่มมันเลยมืด อืม เพราะว่าหยัง เพราะว่าร่มไก่สีดำ ผักก็กำลังปลูก ต้นหอมก็กำลังขึ้นพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กิน <laughs> อืมเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก มื้อนี้เลยออกมานั่งข้างนอก คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ